ประตูเก่าที่ไม่มีใครเคยแตะกลับเรียกชื่อฉันอย่างชัดเจน และเมื่อฉันผลักมันออกฉันพบว่าเวลาไม่ได้เดินไปข้างหน้าอย่างที่เราคิด แต่มันกำลังรอคนบางคนเพื่อพาไปยังเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านตรอกแคบ พาเอากลิ่นชื้นของไม้เก่าและฝุ่นละอองติดปลายนมาหายใจของผม ผมยืนอยู่หน้าประตูไม้ที่ทั้งสูงและเก่าเหมือนผ่านกาลเวลามานับศตวรรษ ผิวไม้แตกเป็นเส้นลึก ลวดลายเหมือนเส้นเลือดของต้นไม้ที่กำลังหายใจช้าๆ ผมยื่นมือแตะลงบนแผ่นไม้ มือเย็นลงทันที เหมือนประตูกำลังสูดเอาความร้อนจากร่างกายของผม เสียงบางอย่างดังลึกมาจากด้านใน ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงลม แต่มันเป็นเสียงกดทับเหมือนหินกำลังขยับตัว หัวใจของผมเต้นแรง จังหวะของมันดังชัดเจนในความมืด ราวกับก้องสะท้อนกลับจากผนังทั้งสี่ด้าน ผมสูดลมหายใจ กลิ่นชื้นของโคลนผสมกลิ่นสนิมลอยเข้าจมูก ทำให้หน้าอกแน่นขึ้นทีละน้อย ลมหายใจเริ่มสั้น แต่มือกลับยังคงวางอยู่บนประตูที่เหมือนกำลังเต้นตามจังหวะไม่รู้ที่มา ทันใดนั้น ผิวไม้สั่นเบาเหมือนมีใครเคาะจากด้านหลัง ครั้งหนึ่ง สองครั้ง ชัดเจนจนกระดูกนิ้วของผมสั่นตาม ผมชักมือกลับ ร่างกายแข็งอยู่ที่เดิม เสียงหัวใจดังสนั่นจนลำคอแห้งผาก เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนผู้ที่อยู่ในนั้นรู้ว่าผมกำลังยืนฟังอยู่ฝั่งนี้ ลมเย็นแทรกออกมาจากช่องว่างเล็กๆระหว่างประตู ลมที่เย็นจนกลิ่นของมันเหมือนกลิ่นเวลาที่หยุดนิ่ง กลิ่นที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต แสงเรืองรองบางๆเล็ดลอดออกมา เหมือนแสงไฟจากสถานที่ที่ไม่ใช่โลกนี้ สีของมันไม่ใช่สีที่ผมเคยเห็น มันทั้งนุ่มทั้งหนักทั้งสั่น เหมือนกำลังพยายามบอกอะไรบางอย่างที่มนุษย์ฟังไม่ออก ผมถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ประตูกลับขยับเข้ามา ช้า มั่นคง เหมือนประตูกำลังเลือกผม หัวใจผมกระแทกซี่โครง เหงื่อเย็นไหลลงหลัง ขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น เสียงกระซิบแผ่วเบา ไม่ใช่ภาษา ไม่ใช่เสียงของคน มันเป็นเสียงที่เหมือนสะท้อนตรงจากกาลเวลา เสียงที่รู้สึกได้มากกว่าที่ได้ยิน ผมยกมือขึ้น ช้า เหมือนมีแรงบางอย่างพาผมให้ทำตาม ปลายนิ้วแตะลงบนประตูอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ความเย็นหายไป แทนที่ด้วยความอุ่นเหมือนโลหิตเต้นอยู่หลังแผ่นไม้ เสียงเคาะดังขึ้นแบบก้องลึก ไม่ใช่จากด้านใน แต่จากเวลาที่อยู่ห่างออกไปไกลจนมือของมนุษย์ไม่มีทางเอื้อมถึง ผมรู้สึกเหมือนรอบตัวถูกบิด อากาศสั่น พื้นใต้เท้าไหวเบา และภาพรอบตัวเริ่มพร่า เหมือนทุกสิ่งกำลังดึงผมเข้าสู่จุดเริ่มต้นของบางอย่าง เสียงกระซิบดังชัดขึ้น เหมือนชื่อของผมถูกเรียกมาจากอีกช่วงเวลา เสียงฟังดูใกล้มาก จนผมรู้สึกได้ถึงลมหายใจของผู้เรียกที่ข้างหู ผมหันไปช้าๆ คอแข็งจนเจ็บ แต่ร่างกายกลับขยับเองโดยไม่ถามความคิด และตรงด้านหลังของผม มีเงาหนึ่งยืนอยู่ สูง นิ่ง เงาที่ไม่มีต้นกำเนิดจากแสงใด แต่เหมือนถูกสร้างขึ้นจากความว่างเปล่าในห้วงเวลา เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ ช้า แต่แน่นอน ผมรู้ว่าถ้าขยับหนี บางอย่างจะเกิดขึ้น บางอย่างที่ผมไม่พร้อมจะรับรู้ เสียงเคาะดังอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ประตู แต่เป็นเสียงที่ดังอยู่ในหัวของผม ไม่หยุด เตือน เร่ง และเรียกผมให้เปิดประตูแห่งเวลาออก จังหวะลมหายใจของผมแตกกระเจิง อากาศเย็นเฉียบกรีดผ่านผิว ความมืดด้านหลังเงาเริ่มไหลเข้ามาเหมือนน้ำ และผมก็รู้ว่า ประตูไม่ได้ต้องการให้ผมเคาะมัน มันกำลังเคาะใจของผม เพื่อให้ผมเปิดมันออกเอง เงาสูงนั้นนิ่งอยู่เพียงแค่หนึ่งก้าวหลังผม ร่างของมันไม่สะท้อนแสง แต่กลับดูชัดเจนราวกับมันดูดเอาแสงทั้งหมดในตรอกมารวมไว้กับตัวเอง ผมพยายามขยับริมฝีปากเพื่อถามว่าเจ้าของเงานั้นเป็นใคร แต่เสียงกลับไม่ยอมออกมา ลมหายใจหนักเหมือนมีมือมาจับคอเอาไว้ ท้องฟ้าเหนือศีรษะไร้เสียงของลม เงียบจนดวงหูของผมได้ยินแต่เสียงหัวใจเต้นที เงาขยับปลายเท้าก้าวหนึ่ง เสียงฝีเท้าไม่ดังแม้แต่น้อย แต่แรงสั่นสะเทือนของก้าวนั้นเหมือนส่งผ่านพื้นขึ้นมาถึงหน้าอกของผม ทำให้ผมสะดุ้งจนหลังแข็ง ผมค่อยๆ หันกลับไปทางประตู แสงเรืองรองที่ลอดออกมาจากรอยแยกสว่างกว่าเดิม สว่างแบบไม่ทำให้เจ็บตา สว่างแบบที่รู้สึกได้มากกว่าที่มองเห็น เสียงกระซิบภายในประตูเริ่มแหลมขึ้น ลึกขึ้น เหมือนเสียงหลายเสียงซ้อนทับกัน บางประโยคเบาจนเหมือนใช้ภาษาโบราณ บางประโยคก้องจนเหมือนอยู่ใต้โพรงหินขนาดใหญ่ ลมหายใจของผมเริ่มร้อน ผิดกับอากาศเย็นรอบตัว มือที่แตะประตูรู้สึกเหมือนวางอยู่บนผิวหนังของสิ่งมีชีวิต อบอุ่น เต้นเป็นจังหวะ บ่งบอกว่ามีบางอย่างอยู่หลังประตู บางอย่างที่มีชีวิต บางอย่างที่กำลังรอ เงาด้านหลังผมก้าวเข้ามาใกล้อีก จนกลิ่นอากาศรอบตัวเปลี่ยนไป เป็นกลิ่นคมของดินแห้งผสมกลิ่นของเวลาเก่าที่ไหลย้อนคืน กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นของมนุษย์ แต่เป็นกลิ่นของสถานที่ที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่มานานกว่าสิ่งใดจะบอกได้ ผมหันขวับกลับไปโดยไม่ตั้งใจ สัญชาตญาณทำงานก่อนสติ แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับไม่ใช่เงา มันเป็นรูปร่างของชายคนหนึ่ง แต่งกายด้วยชุดที่คล้ายผ้าลินินสีซีด ลวดลายดูเหมือนชุดของผู้ที่เคยมีตำแหน่งในพิธีกรรมสมัยหลายร้อยปีก่อน ใบหน้าของเขาไม่มืดเหมือนเงาเมื่อครู่ แต่ใบหน้ากลับไม่สมบูรณ์ เนื้อบนแก้มด้านหนึ่งเหมือนหายไปตามกาลเวลา เผยให้เห็นรอยแตกเหมือนผิวของดินที่แห้งมานาน ตาเบิกกว้าง ดวงตาไม่มีสี แต่ภายในมีแสงสลัวที่หมุนวลเหมือนหมอก ปากของเขาเปิดช้า ไม่มีฟัน แต่มีเสียง เสียงที่เหมือนมาจากที่ไกลเกินจะบอกทิศทาง เสียงนั้นพูดชื่อของผมอีกครั้ง ลากเสียงยาวจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นที่ซ่านไปทั่วสันหลัง ผมถอยหลังโดยอัตโนมัติ หลังปะทะกับประตูไม้ ประตูร้อนขึ้น แรงสั่นในประตูเต้นแรงตามจังหวะลมหายใจของผม ชายคนนั้นยกมือขึ้น ช้า แต่นิ่ง ปลายนิ้วแตะอากาศ แล้วอากาศตรงนั้นสั่นเหมือนผิวน้ำที่ถูกแตะด้วยก้อนกรวด ผมมองเห็นภาพพลางๆเกิดขึ้นตรงฝ่ามือเขา เป็นภาพของสถานที่หนึ่ง เหมือนเมืองที่เต็มไปด้วยหินสีเข้ม ถนนกว้าง ตึกสูงทรงแปลกที่ไม่เหมือนสิ่งก่อสร้างในโลกปัจจุบัน ท้องฟ้าเป็นสีเทาเข้มที่ไม่มีเมฆ เหมือนเวลาหมุนวนช้าช้าอยู่ในนั้น ภาพนั้นค่อยๆแตกสลาย กลายเป็นฝุ่นสีเงินที่ลอยออกมาจากฝ่ามือเขา ฝุ่นล่องลอยตามลม แต่บางส่วนกลับเคลื่อนตัวตรงเข้าหาผม ลอยเข้าผิวของผมอย่างง่ายดาย เย็น ลึก เหมือนถูกฝังลงในกระแสเลือด ผมจับต้นแขนตัวเอง ผิวสั่น รู้สึกเหมือนมีบางอย่างขีดเขียนเส้นบางๆ อยู่ใต้ผิวหนัง เหมือนรอยสลักโบราณกำลังก่อตัวขึ้นจากภายใน ชายคนนั้นพูดขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงชัด ฟังออกแม้จะเป็นภาษาที่ผมไม่เคยได้ยิน เสียงนั้นหนักเหมือนก้อนหิน แต่แฝงความเศร้า ความรีบเร่ง และความหวาดกลัวที่เขาปิดไม่มิด ดวงตาไร้สีของเขามองไปที่ประตูด้านหลังผม เหมือนเตือน เหมือนห้าม เหมือนขอร้องให้ผมหยุดทำบางอย่าง แต่ในเวลาเดียวกัน ประตูด้านหลังกลับสว่างขึ้น แรงเต้นของมันแรงเหมือนหัวใจที่กำลังเรียกเจ้าของกลับมา เสียงกระซิบภายในดังชัดเจนเกินไป เหมือนเรียกชื่อผมแบบย้ำหลายครั้ง เรียกให้ผมเปิด เรียกให้ผมเลือก และทันใดนั้น พื้นใต้เท้าก็สั่น ตรอกทั้งตรอกเหมือนถูกดึงออก กำแพงด้านข้างบิดเบี้ยว เงายาวของตึกยืดออกเหมือนกำลังละลาย ลมที่ไร้ทิศพัดเข้ามาชนหน้า แรงพอให้ผมต้องยืนขาแข็ง กลิ่นเหมือนเหล็กเก่าผสมกลิ่นของฝนที่ยังไม่ตก ลอยขึ้นมาแรงจนผมรู้สึกอยากหลับตา แต่นั่นเอง เสียงเคาะกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังจากภายในหัวของผม ชัดเหมือนค้อนเหล็กกระแทกกำแพงหิน หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง จังหวะเหมือนสั่งให้ผมหันกลับไปเปิดประตู ชายคนนั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง เหมือนพยายามหยุดผม แต่ก่อนที่มือเขาจะถึงตัวผม บางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นก็ผลักตัวเขากระเด็นไปด้านหลัง แรงจนร่างของเขากระแทกกำแพง พื้นใต้กำแพงแตกร้าวเป็นเส้นยาว เขาลุกขึ้นช้า ร่างสั่น ดวงตาไร้สีสลัวลงทันที มือของเขาสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น เขามองผมอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยคำเตือน เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของบางสิ่งที่กำลังเข้าใกล้ ประตูด้านหลังผมสั่นแรงขึ้น ลมพุ่งออกมาราวกับแรงดึงจากอีกโลก แรงมากจนเสื้อผ้าผมสะบัด ผมต้องยกแขนบังหน้า เสียงนั้นดังขึ้นในหัวผมอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงเรียกที่ชัด เสียงที่เหมือนผู้รู้เรื่องทั้งหมดกำลังสั่งให้ผมเปิดประตูของเวลาออก และผมก็รู้สึกว่า ไม่ว่าผอมจะเลือกอะไร ไม่ว่าผอมจะก้าวไปทางไหน กาลเวลากำลังจะเปลี่ยน และผอมจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ลมแรงจากประตูทำให้ร่างของผมเกือบเสียการทรงตัว แสงเรืองรองจากรอยแยกสั่นไม่หยุด ราวกับทั้งประตูกำลังเปลี่ยนรูปร่างไปตามจังหวะของเวลา ชายผู้มีดวงตาไร้สีลุกขึ้นช้า ฝุ่นจากกำแพงหลุดร่วงติดเสื้อคลุมสีซีดของเขา เขายกมือขึ้นอีกครั้ง สั่น เหมือนร่างกายของเขาไม่สามารถฝืนแรงของเวลาได้อีก เขามองผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำวิงวอน สายตาเหมือนคนที่เห็นอนาคตตรงหน้าและไม่ต้องการให้ผมเดินเข้าไป แต่เสียงจากประตูกลับดังกว่า เรียกชื่อผมอย่างเด่นชัด เสียงนั้นไม่เร่ง ไม่บังคับ แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นประหลาด เหมือนไม่ใช่เสียงของสิ่งมีชีวิต แต่มาจากกาลเวลาที่กำลังเชื้อเชิญ ผมสูดลมหายใจ ความกลัวและสงสัยสับสนอยู่ในอก แต่ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ ผมรู้ว่าเสียงนี้ไม่มุ่งร้าย ปลายนิ้วของผมแตะประตูเบา ผิวไม้ไม่ร้อนอีก กลับอุ่นนุ่มเหมือนผิวของเพื่อนเก่า เหมือนประตูรู้ว่าผมพร้อมแล้ว ชายผู้มีดวงตาไร้สีร้องเรียก แต่เสียงของเขาเบาจนถูกกลมกลืนหายไปในอากาศ เขาก้าวเข้ามาหาผม มือยื่นมาราวกับต้องการดึงผมออกไป แต่สายตาของเขาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อมือเขาแตะถูกแขนผม เหมือนเขาเห็นบางสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน บางสิ่งที่อยู่บนเส้นทางที่ผมต้องเดินต่อ เขาหยุด ช้า เงียบ และค่อยๆลดมือของเขาลง เขาถอยหลังหนึ่งก้าว โค้งศีรษะให้ผมเบา ท่าทางที่เหมือนผู้ที่ยอมรับชะตาของผม ผมหันกลับไปมองประตู แสงภายในค่อยๆละมุนลง จากสว่างกลายเป็นอบอุ่น เหมือนบ้านที่ผมจากมานาน ผมเอื้อมมือ จับขอบประตู ผลักมันออก โลกด้านในเงียบ กว้าง ลมอุ่นพัดผ่านหน้า พาเอากลิ่นหอมของดินเปียกและต้นไม้ที่ไม่เคยมีในโลกนี้ ภาพเบื้องหน้าเป็นเส้นทางยาวที่ทอดผ่านหุบเขาอันเงียบสงบ ท้องฟ้าเป็นสีที่ผมไม่เคยเห็น เหมือนสีของเวลาที่ยังไม่เกิด ขณะที่ผมกำลังก้าวเข้าไป ชายผู้มีดวงตาไร้สีกล่าวเสียงแผ่ว ประโยคสุดท้ายของเขา ประโยคที่ไม่ต้องการคำแปล เขาบอกว่า ผมเลือกเส้นทางที่มนุษย์เพียงไม่กี่คนจะได้เดิน เส้นทางที่ไม่ใช่ของอดีตหรืออนาคต แต่เป็นเส้นทางที่เวลาเลือกเจ้าของเอง ผมหันกลับไปมองตรอกแคบเป็นครั้งสุดท้าย ลมด้านนอกเย็นเฉียบ แต่ลมภายในประตูอุ่นจนสัมผัสได้ถึงการเริ่มต้นใหม่ ผมก้าวเท้าเข้าไป ครั้งหนึ่ง มั่นคง และประตูก็ค่อยๆ ปิดลงด้านหลัง เสียงเคาะนั้นเงียบไป ไม่กลับมาอีก เหมือนหน้าที่ของมันสำเร็จแล้ว และผมรู้ว่า ตั้งแต่วินาทีนั้น ผมไม่ได้เดินอยู่ในเส้นทางของโลกใบเดิมอีกต่อไป แต่เดินอยู่บนเส้นทางของเวลา เส้นทางที่เลือกผม ตั้งแต่ก่อนที่ผมมาจะรู้จักคำว่ากลัวหรือคำว่าพร้อม และการเดินทางของผมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น